ภารกิจตามหาเรือกระด้ง
นั่นไงเรือจอด
นั่นไงเรือจอดอยู่
โอ้โห คนเยอะอยู่ดู
เห็นเขาลงสื่อแชร์ภาพกัน เราก็ไม่พลาดที่จะมาแลนะครับ ชมเลเขเรือ เรือกระด้งที่บริเวณหาดแหลมโพธิ์ ตำบลคูเต่า อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ ที่นี่คือทะเลหาดใหญ่นะครับ เป็นทะเลสาบนะครับ
น้ำมนต์รีวิว
ถ้ามาถึงก็วันประมาณบ่าย 2 นะครับ อากาศก็กำลังร้อนได้แหละ พอควร
อากาศสดใสมาก
ซื้อบัตร 120 นะครับ เขาพาลงเรือเลย เพราะเรามากันหกคน แล้วก็มีพี่น้องเขาอีกคู่หนึ่งก็เป็นแปดคนนะครับ ลากกันไปทั้งหมดสี่กระด้งนะครับ หรือว่าสี่ลำนะครับ ลากโดยเรือหางยาวนะ พวกเราก็นั่งในกระด้งลำละสองคนสองคน ช่วงแดดออกนี่ก็ถือว่าเรือมีการกระชากลากถูบ้างเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ กลางแดดร้อนๆ ก็ได้ชมวิวเล ชมบรรยากาศหาดแหลมโพธิ์ เห็นร้านค้า แลในเลก็เห็นพวกแมงกะพรุนนะครับ เที่ยวบินอยู่ เอ้ย เที่ยวบินว่าเที่ยวว่ายอยู่ในน้ำนะครับ แล้วก็ยังมีปลาเห็นอยู่มั่งนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมของการล่องเรือประมาณ 40 นาที ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่วันนั้นอากาศร้อน ก็เลยมีของเราออกไปชุดเดียว ขึ้นมาตามที่บนฝั่ง เขาว่าคร่าวไว้แดดร่มสักนิดคนค่อยลงไปแล้ว ใครอยากลองแล ลองขี่เรือกระด้งแหลมโพธิ์ก็มากันนะครับ ก็ถือว่าได้ฝึกเรียนรู้ ได้ฝึกประสบการณ์ใหม่ๆ ก็สนุกดี เด็กๆ ก็ถูกใจกันนะครับ แม้จะร้อนก็ไม่พรือ ถ้าได้ไปเที่ยว นี่คือบรรยากาศที่หาดแหลมโพธิ์บ้านเรานะครับ ไม่ต้องไปไกลถึงที่พัทลุงหรือว่าที่อื่นนะครับ ไปนั่งอุดหนุนกันเลย เรือกระด้งชาวบ้านที่เขาบริหารกันเอง